วันนี้เรามาทำบราวนี่เค้กลาวากันนะคะ เริ่มจากใส่เนยสดลงในชามนะคะ ของนุ้ยใช้เป็นชนิดเค็มนะคะ ถ้าใครใช้ชนิดจืดก็ให้เติมเกลืออีก หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาตอนใส่ส่วนผสมแป้งนะคะ จากนั้นใส่ดาร์กช็อกโกแลต compound ค่ะ นุ้ยใช้ของทิวลิปนะคะ เป็นแบบเม็ดนะคะ จะง่ายกว่าแบบแท่งที่ต้องมาตัด แบบนี้จะสะดวกสะดวกกว่ากันเยอะเลยค่ะ ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ จากนั้นก็เอาไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ หรือใครถนัดที่จะใช้ไมโครเวฟก็ละลายในไมโครเวฟได้ค่ะ แต่ต้องเอาออกมาคนบ่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนละลายเข้ากันดีนะคะ ละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ตอกไข่ใส่ในชามผสมค่ะ จากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำ แค่พอให้ไข่แตกนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำแล้วปรับเป็นความเร็วปานกลางนะคะ ตีจนไข่ขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ถ้าตีไข่ฟูมาก เค้กก็จะขึ้นฟูมาก ความสูงของบราวนี่ก็จะหนามากขึ้นอีกอะค่ะ แต่ถ้าใครตีไม่นานก็จะได้บราวนี่ที่ความสูงเตี้ยนิดนึง แล้วก็จะออกจะหนึบมากกว่านิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าสีของไข่ไก่จะจางลงนะคะ จะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะ จากนั้นใส่ส่วนผสมของช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้แล้วลงไปนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ตอนที่ช็อกโกแลตยังอุ่นๆนะคะ จะไม่ใส่ตอนที่ช็อกโกแลตเย็นสนิทแล้วนะคะ เพราะว่าจะทำให้ส่วนผสมแป้งของเราทั้งหมดหนืด เวลาเทก็จะเทยาก และหน้าก็จะออกมาไม่ค่อยเป็นฟิล์มนะคะ จากนั้นตีต่อแค่พอเข้ากันค่ะ ใส่ส่วนผสมแป้งลงไปนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นี้ต้องร่อนก่อนทุกครั้งนะคะ ผงฟู กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นตีต่อแค่พอเข้ากันค่ะ ใช้ความเร็วต่ำนะคะ ตีจนส่วนผสมแป้งเข้ากันกับ ส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ตีนานเกินไปนะคะ ตีแค่พอให้มองไม่เห็นเม็ดแป้งขาวๆเท่านั้นพอค่ะ หลังจากนั้นใช้พายางช่วยเกลี่ยให้ แป้งเข้ากันกับส่วนผสมดีนะคะ จากนั้นเทส่วนผสมลงบนพิมพ์ที่ถอดก้นได้นะคะ ปูกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ด้วยค่ะ เคาะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ทีแรกนุ้ยตั้งใจจะอบในหม้ออบลมร้อนเพื่อให้บางบ้านที่ไม่มีเตาอบได้ใช้หม้ออบลมร้อนอบนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ลองไปได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วดูแล้วเค้กไม่สูงขึ้นเลย ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะได้แน่ๆ เพราะว่าความร้อนมันมาจากทางด้านบนอย่างเดียวนะคะ เค้กก็เลยไม่ขึ้นฟู ก็เลยต้องย้ายไปอบในเตาอบต่ออีก ถ้าอบในเตาอบตั้งแต่แรกจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เป็นเวลา ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ สำหรับเค้กแบบปอนด์นะคะ เพราะฉะนั้นอบในเตาอบดีกว่าค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วเอามาวางพักไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วใช้ก้นแก้วกดลงไปให้เป็น หลุมตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะได้เทช็อกโกแลตใส่ลงไปค่ะ หลังจากพักไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เอาก้นแก้วมากดให้เป็นหลุมตรงกลาง เพื่อที่จะไว้เทซอสช็อกโกแลตลงไปนะคะ แต่ขั้นตอนนี้เกิดความผิดพลาดค่ะ นุ้ยลืมบันทึกวิดีโอนะคะ ตรงนี้ไม่ยากนะคะ แค่กดให้เป็นหลุมแล้วก็เทซอสช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วก็ไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวนะคะ